พี่น้องกัอนนี่โอ้โหโนี้เลยซื้อมาหน่อยพอดีก่อนเงขอบใจไร้อายเด้อขอบใจไอ้ไร้อายข้ามเนาะอายข้ามจากเยอรมันเราฝากมาให้ไปเอาแต่มมือว่านี่คนอะขอบใจเพื่อนนะสบายดีสบายดีพ่อไอ้พี่น้องสบายดีเอฟซีสุขุสุขุนเด้อมื้อนี้เรากี้สิเดินทางไปหน้าบาวลอน สีเฮาสีซื่อปลานิลพยายามไปเด็ดน,น้ำร้อนอะไปเด็ดน,น้ำบอลร้อนนะกายเอาปลานิลไปฝากกับพากแน่ไปกินปลานิลนกิเที่ยงหน้าบอร้อนพยายามดน้ำแตไปเท่านึงเอาอยัางะะ่านเราเาเเองินเงินจากไอเนาะจากไอค้ำอยู่ทางาเยอรมันตะปากมาใหา้ให้บอลร้อนอา,อาซิปให้วอกี้อีกหลายกว่าหันเยอะมาแล้วเจ๊ซีบอกพี่เนาะ <c oughs> ขอโมกอบใจอันนี้ได้เนาะแต่ว่าเขาชินนำเงินแต่กับป้านี่ไปหายบอลรอนก็นไปกันเด้อพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องด้วสุขสุขลุกเด้อะะมแม่น้องเกมมาได้ไปนำเนาะเพราะว่าคาเป่า,าห้ามหายยาแล้วก็เอานอ้อ,องเกมอย่างนันปั๊บพอน้องเกมไปหลินพืชแดดตอนนี้เนาะทันผู้ชมเข้ากับมาหอดแต่คิดว่าหอดใจแต่บาลรอนบอกว่าในเข่ามาเบื่อนีเนาะ อจริงจริงโโเคยเขามาด้วพี่น้องเนาะเบื่อเบื่อเนาะบอลบอลครับรถลงมาซื้อตลาดตรั้น,น,น,นซื้อลงมาเลยเนะะอนจกซีเมนต์กหน้าเิ็นดบอแตานี่คือซีเมนทากไปหน้าแหละทนเซเมนต์เนาะไกันต่อพี่นองคเจีนเนี่ยจื้อเห็นในขีดบอลนนบอลน,นี่ยเป็นรถไทยเป็นมืน เป็นบืน้นขึ้นอยู่บ่อนแต่ว่าส่วนที้น้ำมันบกอย่างนี้นะคะสิมาถึงข้างนี้นะเหม,มอือนปะไปทั้งในต่อดีกว่า นนเนี่ยเด็พี่น้องหอดแดดวันเห็นเพียงหน้าแล้วโอ้ยยังไงปูดเพียงหน้าบอลลอนจิดจุแต่ว่าเาต้องไขประตูกันพอดีพอพอเถ่าบอลลอนครับบอลลอนพอดีแล้ว ใช่ไหมเออไปพิทากษ์พี่น้องทางนี้มันฉีดไปทรงหน้าเนาะพี่ทางนี้กิเนเะกินพ่อเขาวารอนนะหัาไปไปเที่ยงบร้อนก่อนถึงแล้ว โอ้ยหอดาดแหน่พ oh, ี่น้องอู้บรรยากาศดีดีหอดแล้วเฮยยังน้ำคิงไปดีเลยนะไปดีเนี่ยนี่ไโอ้ยปกาะว่าร้อนมา นาหัวหลสบายดีไว้ยพี่น้องเฮียงเฮียเฮียงเฮียงนาคมนอนตุ่มๆแบบนี้นอนยู่หน้าเหรอโ่้ไปนอนยู่หน้าเอยมาหแเงนี่น้องป่าเลียงแบบแนะนำหวยด้วยอันเดียวนี่บ่หล่อน ยามเล้มือจะได้กินเลยอีกเรื่องหนึ่งโต๊ะเรื่องจได้กินปลานี้เอาผักเกษตรผักบงปล่อยน้องน้ำเนาะเลี้ยงในะนำหวยเออเอาู้เดียว เบิ่งพื้นที่ล้วเนาะพี่น้องคือจะย้าจุตัวปลอมขึ้นมาจะนีป่ะเออเอาหนามขึ้นมาตามน,นี้เลย,เอยโอ้สวนบกผีกเว้ยฝุ่นเมียนองน้ำคิงอยูุ่แต่บกผีพี่น้องเอ้ยซ้ำส,สิกินนอบัดนั้นบมานอันนี้ จะกินสัมปี่คายพักไว้เกาะตะคหอมป่นโมเมนต์ตะคหอมปอกตะกาดักสลัดนอกที่นอกในการหมักแตงหมักแตงหมักทั่วหมักพริกเห็ดหน้าแซงพอกมาเนี่ยสุดยอดสุดยอด งามดีเขาก็ะไดพควมกาแล้วเนาะมาเบิ่งกาก่อนอ้าวกาพวมเคียวพี่นนองเฮ้ยบรรยากาศดีดีสุดยอดได้มาบ่อนนางเด็ดอยู่พี่ โอ้ขาดไปเย็นดีแล้วเนี่ยนี่นี่จะหนาวขวด <c oughs> สบายดีสบายดีพี่วะพี่นอ้องมอง,มมอ,งอันนั้น <c oughs> บ่นมองเอียงเนี่ยนี่มองจากเส้น<า>ม,มองตามเส้น<า>อ๋อสีมาปิ่งปลานิ่งกินมืาเนี่ยน้องลนๆในมาเทือ แต่งแต่ค่าเจ็ดสวนเอาหนามเอาไฟเขาหากะไดยมาเงินคั่เป็นเพื่อนคู่ด้วยนะอย่งผมเบิดมึงพี่น้องเอ้ยแค่มหนามเย็นสบายอ่น้องทุกคนมานน้กะเสีเอาเงินให้บอรอนเนาะจากอแลเราฝากมาแต่ เยอรมันเป็นจำนวนเงินขอบใจหลายอ้เด ah ้อขอบใจหลายๆไอ้ค่ำเนาะไอ้ค่ำจากเยอรมันเราฝากมาให้ไปเอาแต้มือวาดนี่คน่ะขอบใจเพื่อนอะายคอยอยู่ดีไม่แห้งเนี่ยแล้ด้วยหลายๆปันกันคนละเครื่องนอกจากบางทีิ่นฝากมาเพิ่นฝากมาให้คนละเครื่องเงินหลอยูโรหลอยูโร ละครับตกลงอยู่ด่านปลายด่านหนึ่งแสนนี่แหละถ้ากิดซื้อปลามากวันนี้โอ้ยมีแต่กินกินปลาได้บัี้กินกินปลาไหนไหนเงินเป็นคารนุ่มนะวะป็นคารนุ่มดูซื้อนุ่มให้ดูก็ก่อพักมากเยอะอยู่แต่ว่าเสือกบรอนกับบอลเลยสู่ต่อบอลไม่มีละน้องเสือกเบียดร์ลายบอล ตัดตอตาคลิปยังเนี่ยนะเอ,อ,อเอปเปอทสีได้อีกปหนึ่งแล้วมันง่ายเนาะเพื<ม><ม>่อ,อกีีแดงากตรงอาคลิปอาะันาถ่ายนั่นนั่น <c oughs> อะไรเยอะตายมากต้องมาตัดตัดนี่ปนี่ยมีปลาอย,ย่างเนี้ยปลาเนี่ย็ปลาดูกปลานี่ปลาดุมาเบิกปลากนพี่นะปลาเนี่ยเเไอเอาฟักเกษตรเอาักบวกมาใส่ เกลี่ยลงป่าประมาณสี่ห้าร้อยวะใช่ที่ป่าเขาบวกขึ้นมาอ่รออันนี้ใหญ่เไปห่าดุกเดี๋ยวสีใหญ่ก่อนปลาดุกเป็นใหญ่ไปปลาดุกเป็นใหญ่ไปอยู่แล้วพอดีพี่น้องเอ้ยพอดีอีกเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนปลายช่องเดือนนี่แหละ เรื่องัให่มัินยได้ใหญ่ทไมกัยั้งเลปตอนีมันต้องกินตัวใหญ่เลยเว้ยมันจะเสฉปลาดุกเออลุกเม็น่คือเห็นเห็นวากินออะไรหานกรสังขาดไปเว้ยเบจักหยาดกล่องกูไปจักอยกินอเอาเอาพักอันนั้นเเนาะพักกบพักเกษ เรียกแน่ยเห็นั้ที่ที่ดีกลัวดีกลัวเป็นน้องเป็นยังไม่ไเอากระตบาลแต่มันโบมินน่ะเดน่าเดน่าเขามันมันเปลี่ยนหนามทายหน,นยยมามเลยเลยเมื่อคืนนะีน้อะนะครับโอ้โหขึ้นมากินซะใช่เวียเต้อ น้องน้อยกับมาเนาะวันนี้เนาะ <laughs> เอาว่าอดีเนาะไปดีมาเห <c oughs> ็นังไรผ่านปามามาู้เดียวหรอ <c oughs> นป่ากินผลานปลายิ่า ปีกปีกนี่กเออปีงตำมะฮุงเออใช้กับตำมะฮุงกันเอาทปสบายดีก็สบายดีพี่น้องเอาสบายดีนะมึงสบายดีมาครับมาครับน้องทรายมาครับน้องน้อยอากาจอาหารเทียงมือกี้ก็ตำมะฮุงกับปีกบานิเนาอที่เอามาจะเสาร์คน ต่อถากินแม่เนี่ยบีมยืึอมาโลกเลยเหรอกูหูด้วยม่แมเดี๋ยวได้พี่น้องมาเนี่ยนอ้โหโอเคเลยซื้อมาน่อยพอด้วยป่าสิบ้าวาละหนึ่งใส่ซองโตตอนน่ะป่านี้ในสระกับพี่เนาะ เดบอกเคยลาสิมากินน่ซ้าไปนะน่เนี่ยแน่บอกน่บอลเปนเดียงปลาบึญนะครับทำมะฮงปลาเนื้อสุดยอดพอดีขักพี่น้องเเสยหมเลยตั้น้าม่เห็นพี่ว่าแข็งมากตั้หนนั่งเลยตั้หลัง โอ้คักค่ะค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อวะเนี้ชิมก่อนชิมป่ะไปไปพี่เจ้การมึกลารมึกทอดโอ้กินกับบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ยแค่มหวยเนาะบรรยากาศแค่มหวยครับลมผัดเย็นๆเหมือนถ่ายดืถ่ายไหมถ่ายไหมมาเด้อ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 ตกเลยแบบแซ่บชิมเบิ้งกับแบบแซ่บก่อ มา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 ขึนอ๋ยเดียบร้อยพี่น้องเลยเดืบเดออยู่เลยอินอะไรนี่ยเร้ายเรบร้ายคลายคลายเหมือนมีหน้ามันดอดโอเคปัญญานแต่พ่อพอมเวอร์สสาปลากันได้อืมตายอย่างโอ้ปลา Cảm ơn mời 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 คลิปคลิปไปเพียกกันีนเด้อเนาะพี่น้องถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามฉับตะไคร้สวัสดีดีดีกดไลค์เนาะพี่น้องเนาะฝากเป็นต้นใจคอมเมนต์มาเลยไลค์กดไลค์กดแชร์ฝากวุ้งฉับตะไคร้กดฉับฉับตะไคร้คกบมันจะออกกบเลย กดซับตะไคร้แม่บอกถือว่าแม่เนาะขอบกันกิมนาพี่น้องขอบใจได้หลายที <c establishment> ่ห <ihat> ับส้มไอาว